ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเข้มหัสวีร์จ้ะโอเค
ต่อเลยห้า
ครับ
สี่
สวัสดีครับ ผมเข้มหัสวีร์ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในละครเรื่องโซ่เวรีครับ ใช่ไหมถูกแล้วฮะอ๋อ ได้เลย จะไปยังไงไปโอเคครับ
โอเคพร้อม
เส้นทางบันเทิงใช่ไหม
ห้า
สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้ก็อยู่กับเข้มหัสวีร์นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็มีฉากที่ว่านภาสิริจะมาล้วงความลับกับปรินนะครับผมแต่จะได้ความลับผมไปไหมไปชมกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงเอาใหม่ดีกว่าพี่ <laughs> เอามามาห้าสี่สามสองสวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงนี้เอาใหม่มาสวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับเข้มหัสวีร์นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็มีฉากที่ว่านภาสิริเนี่ยจะมาล้วงความลับจากคุณปรินแต่คุณปรินก็ไม่ได้เป็นคนที่จะให้ความลับอะไรใครง่าย ๆ มาดูกันครับว่านภาสิริจะได้ความลับจากผมไปไหมไปดูกันเลยครับ
โอเค
เออไปไปหาเขาหน่อยที่ศาลนะ
สอง
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ แล้วช่วงหน้ากลับมาเจอกับคุณปรินต่อนะครับ
โอเคเอาสองเป็นฉาก
ผมจะเป็นวันจบของละครเรื่องโซ่เวรีแล้ว
ถ่ายจนเบื่อ
ผมมีทั้งฉากดราม่าฉากบู๊ฉากที่ครบรสมากๆ มาให้ทุกคนได้ดู แล้วก็มีเบื้องหลังให้ชมด้วยไปชมกันเลยครับ
โอเคอ่ะเข้มบอกว่า
ดีที่สุดดีที่สุดแล้ว
ที่สุดคือ
คือหยุดสูบจากสสสครับ
พร้อมนะครับ
ครับ
ห้า สี่ สาม
ก่อนจากกันวันนี้นะครับ พิษบุหรี่ลอยไกลกว่าที่คิด ดีที่สุดหยุดสูบบุหรี่จากสสสครับ คือหยุดสูบคือใช่ไหมมา
โอเคห้า สี่ สาม สอง
ก่อนจากกันวันนี้นะครับ พิษโอเคห้าสี่สามสองก่อนจากกันวันนี้นะครับ พิษบุหรี่ลอยไกลกว่าที่คิด ดีที่สุดคือหยุดสูบบุหรี่นะครับ จากสสสเสร็จเส้นทางบันเทิงแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ รอติดตามชม จบเส้นทาง
จบจบ
จบจบจบ
เอาเอาคำที่เข้าปากเข้มก็ได้โอเคพี่เข้มพูดถึงที่นู่นนิดนึง
คุณ
ฝากเชิญชวน
เออ เอาเอาเอาทุกครึ่งวันเมื่อเช้าเนี่ย
พี่เข้มขอบคุณเรตติ้งที่ได้เจ็ดจุดสองขอบคุณแฟนๆขอบคุณบ้านพ่อจ๋าแม่จ๋า
เจ็ดจุดสอง แล้วก็ขอบคุณพี่โน่ล่วงหน้าที่จะพาเราไปเที่ยวเกาะสมุยด้วยนะครับ
เออประมาณนั้นแล้วก็พูดถึงแฟนๆวันนี้ที่ที่มากันเยอะมากเลยมากที่แฟนๆแฟนคลับด้วย
โอเคครับ โอเคครับ
มากันก็คือมาดูมาดูเรามาเชียร์มาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ห้าสี่สามสอง
อืม
ครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณแฟนๆทางบ้านนะครับผมที่ให้การตอบรับที่ดีมากนะครับผมในการดูละครเรื่องโซ่เวรีนะครับ
เท้าใหม่ฉันโดนคาม
ทั้งดูสดผ่านช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับผมแล้วก็
คามเอาไม่ออกขนาดเล็บหนูยังไม่ออกเลย
ดูสดผ่าน เพจของ ซี เอส เจ็ด เอช ดี นะครับผมจนตอนนี้เรตติ้ง
ไม่พอนะแต่ว่า
เจ็ดจุดสองแล้ว
มันเป็น story ที่นั่น
แล้วก็ขอบคุณพี่โน่ล่วงหน้าเลยนะครับผมในการที่จะพาพวกเราทีมนักแสดงทุกคนไปเที่ยวเกาะสมุยทริปนี้ถึงพี่โน่ถึงนักแสดงทุกคนเคลียร์คิวเคลียร์คิวนะครับผมแล้วก็เตรียมที่จะไปสมุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับผมที่มาเจอพ่อจ๋าในงานอีเวนต์ของพ่อจ๋านะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนครับ
เราจะได้มี story ที่ติดกันมิก รองเท้าใหม่ฉัน ก็ยังอยากเดินไปทั้ง ถูก มันถูกมันถูก
แล้วแม่จ๋าอีเวนต์ไหนวันนี้
แม่จ๋าทำงานอยู่ครับแม่จ๋าทำงานอยู่น่าจะทำงานอยู่นะผมไปรู้เรื่องเขาได้ไงเนี่ย
ถูกแค่ไหนก็แพง ไประนอง ไปบ้านมุกดา
อ๋อ
อืม ที่เป็นแบบบ้านในกลางป่า
เห็นว่าแฟนๆเชียร์อยากให้พ่อจ๋าแม่จ๋าออกงาน
เนี่ยเขินแก่นู่นแก่นี่แล้วเนี่ย
อยากให้พ่อจ๋าแม่จ๋าออกงานด้วยกันเธอของานเลยใครมีอีเวนต์พ่อจ๋าแม่จ๋าอยากให้ออกงานด้วยกันจ้างมาได้
โอเค ครับอย่างที่พี่นางพูดเลยครับ ไม่ได้นะ
ว้าย จ่ายเงินให้กูด้วยอ่ะห้าสี่สามสอง
โอเค ครับผมสำหรับใครที่อยากเห็น
อ่ะแล้วไปต่อเลย
มันไม่ลงล็อก
แค่ไมค์เขาพังแล้วลูก โอ้ย
ครับผม ในวันนี้นะครับเอาเลยไหมฮะ
พร้อมครับ
ในวันนี้พ่อจ๋าก็มาอีเวนต์แค่คนเดียวก็จะรู้สึกแบบเคว้งคว้างหน่อยนะครับผมถ้าได้แบบแม่จ๋ามาด้วยสักคนหนึ่งก็จะรู้สึกว่าอิ่มอุ่นใจมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะจ้างงานคู่ของเราสองคนก็จ้างเข้ามาได้นะครับพร้อมที่จะทำงานมากๆเลย
พี่เข้มเรตติ้งสองหลักชวนให้เธอชวนมุกดาจะทำอะไรเป็นพิเศษไหม
เรตติ้งสองหลักนะครับผมถ้าจบสองหลักจริงๆเลยนะครับเราก็ปฏิญาณเป็นข้อแลกเปลี่ยนกับคนดูนะครับผมว่าจะทำซิกแพคให้กับ แฟนๆทางบ้านได้ดูกันนะครับผมแล้วก็จะมีชวนมุกดานะครับผมซึ่งมุกดาก็รับปากแล้วว่าจะไปทำบุญด้วยกันนะครับผมที่บ้านเด็กกำพร้า
อ๋อจะไปทำบุญด้วยกันแต่ไม่มีกิจกรรมแบบว่าเปิดซิ่งหรอแบบมิตต้อง meeting อะไรเงี้ยเขาเรียกร้องเขาเรียกร้องว่าอยาก
มิน ถ้าถ้ามีใช่ไหมเราเราจะทำ
จะมี meeting แต่กำลังรอดูแลกันอยู่
โอเคห
ไป meeting
ลังจากจบละครนะครับผมอาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษเป็นการขอบคุณแฟนคลับนะครับ
ไป ไปงานคู่สองครอบครัวเฮียหนูก็จะไปไม่ได้หนูจะได้ถึง
ในการ จัดงาน meeting พ่อจ๋าแม่จ๋า แต่เราต้องดูวันก่อนว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่มันสามารถจัดงานได้หรือว่าช่วงไหนที่เราว่างตรงกันก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีครับ
แสดงว่าแฟนๆก็ต้องดูโซ่เวรีเพื่อที่จะ อ๋อว่ามีออก meeting เมื่อไหร่ก็เตรียมตัวเลยอ่ะฝากไป
ครับ ครับผมแฟนๆนะครับผมก็ต้องรอติดตามนี่เลยครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ว่าเราจะมีงาน meeting ในวันไหนนะครับผมแล้วก็ในวันไหนที่เราจะนัดรวมตัวกันไปทำบุญนะครับดูช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วจะได้ข่าวสารพวกเรานักแสดงช่อง เจ็ด ทุกคนรวมถึงพ่อจ๋าแม่จ๋าด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่เข้มพักผ่อนนะคะ
กินข้าวกันก่อนได้ไหมครับ
คน
เรียบร้อยเรียบร้อย
กินตรงไหน
กลับมากัน
พี่ต้องไปไหนไหม บ๊ายบายครับ